เอาละครับกับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับอยู่กับผมโจโต นะครับตอนนี้มีประกาศจากผู้สร้างนะครับ ชื่อว่าประกาศว่า Shinobilife เอ้ย shindolife Release Countdown shindolife นับเวลาปล่อยตัวเกม นับเวลาถอยหลังการปล่อยตัวเกมครับ ตัวเกมจะเปิดในอีก 21 ชั่วโมง จะเปิดในตอนตี 5นะครับผม จะเปิดอีกทีตอนตี 5ที่ไทย เดี๋ยวบอกว่าเปิดไม่ได้บอกว่าอาจจะเปิดอีกทีตอนตี 5อาจจะเปิดตอนตี 5ที่ไทยครับ 20 ตี 5วันที่ 28วันที่ 29นะ เกมมันจะกลับมาเปิดวันนี้ครับเพราะเขาเขียนว่า release countdown นะครับผม countdown การเปิดเกม นะครับ โอเคครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe นะครับสรุปสั้นๆนะครับเดี๋ยวสรุปสั้นๆฟังช้าๆชัดๆนะครับ ตอนนี้ผู้สร้างอวกาศ ออกมาประกาศว่า เขาดาว รอเวลาเปิดเกมครับย้ำว่า เขาดาว รอเวลาเปิดเกมเท่านั้นนะครับตอนนี้โอเคชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันด้วยนะครับไปละ เขาดาวแล้วนะจ๊ะไปละ